คุณผู้ชมและพี่น้องเกษตรกรครับถ้าหากว่าติดตามข่าวสารเร็วๆนี้นะครับมันจะมีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนั่นก็คือบริษัทผู้ผลิตยางรถยนต์เนี่ยวิตกกังวลว่ายางไม่พอนะครับซึ่งยางไม่พอนี้จะส่งผลดีหรือผลเสียกับประเทศไทยนะครับวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับและตอนนี้ผมอยู่กับประธานชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทยนะครับนั่นก็คือคุณ perk lertwangpong สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านประธานครับผมอยากจะทราบสักนิดหนึ่งว่า ทำไมยางถึงขาดแคลนตอนนี้
จริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันช่วงปลายปี ราคายางที่ตกต่ำมากเนี่ย
ครับ
ทำให้เกษตรกรบางส่วนเนี่ย มันก็ หยุดกรีดไป
ครับ
นะประกอบกับ สองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราโหมกรีดกันหนักมากเพราะราคายางมันดี
อืม
พวกยางที่ถึงอายุต้องต้องโค่นเนี่ยก็ไม่ได้โค่น
ครับ
นะพอราคายางตกปุ๊บทุกคนก็ถือโอกาสโค่น
อืมก็เลยส่งผลให้ขาด
นะ อ่าก็ส่งผลให้ส่วนหนึ่งเนี่ยวัตถุดิบมันจะขาดหายไปจากตลาด ประกอบกับช่วงมาต้นปีเนี่ย ฝนก็ตกหนักมากตกมาตลอดเลยทำให้ออกไปกรีดไม่ได้ผลผลิตตรงนี้ก็หายไปเฉลี่ยแล้วครึ่งปีนี้เราหายไปสองแสนกว่าตันนะครับ
ปีหน้าเนี่ยไอโครงการยางล้านไร่เกษตรกรจะเริ่มกรีดได้แล้วจะช่วยทดแทนได้มากน้อยขนาดไหน
ครับ คือในโครงการยางล้านไร่ตั้งแต่สมัยปีสี่หกนะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีแม้แต่วันนั้นมันอาจจะเสี่ยงหน่อยแต่พอมาถึงวันนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นทางรอดของเกษตรกรแล้ว นะครับปีหน้าเนี่ยก็ยังไม่มากฮะเพราะว่ามันจะกรีดได้ในล้านไร่ก็ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผลผลิตก็เพิ่งนิดเดียวเพราะว่ามันเป็นยางเปิดปีแรก
ถ้าหากว่าโครงการยางล้านไร่เนี่ยไม่มีแล้ว แต่เกษตรกรสนใจอยากจะปลูกเนี่ยวันนี้ยังทันไหมซื้อมาปลูกเอง
ถ้าพี่น้องเกษตรกรวันนี้อยากจะปลูกนะครับผมก็ยังยืนยันนะว่ามัน ปลูกได้นะครับอนาคตของยางพาราเนี่ยยังมีอยู่มากในเรื่องของ สมมุติเรายกตัวอย่างนะครับวันนี้ในโลกนี้ ประชากรในโลกเฉลี่ยใช้ยางคนหนึ่งสามกิโลครึ่งสามกิโลครึ่งเนี่ยเป็นยางธรรมชาติซะหนึ่งกิโลครึ่งอีกสองกิโลเนี่ยเป็นเรื่องของยางสังเคราะห์ นะครับเพราะนั้นถ้ายางสังเคราะห์จะหมดไปเนี่ยไอ้หนึ่งกิโลครึ่งเนี่ยมันจะต้องเพิ่มเป็นสองกิโลสองกิโลครึ่งใช่ไหมไปกินสัดส่วนของยางสังเคราะห์เพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรเนี่ยถ้าเราปลูกไปมากขึ้นกว่านี้นะก็ไม่มีผลอะไรที่จะทำให้ยางราคาตกมันอยู่ที่การบริหารจัดการมากกว่า
ครับ อืม ครับ
นะครับเรื่องการใช้เนี่ยมีแน่นอนไม่ต้องกลัวครับ
ครับท่านประธานอย่างปีหน้าเนี่ยพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่เข้าร่วมโครงการยางล้านไร่จะเริ่มกรีดได้แล้ว
ครับ
รายได้จะเป็นยังไง ความเป็นอยู่เขา
ความเป็นอยู่นะเท่าที่ผมสัมผัสพี่น้องเกษตรกรทางภาคอีสานเนี่ย เขาพูดอยู่คำหนึ่งนะที่ผมไปแล้วผมรู้สึกประทับใจเขาบอกว่าเขาบอกนี่ถ้าเกิดทำอาชีพอย่างอื่นเนี่ยโอกาสเนี่ยเขาคงไม่ไม่มีนะครับเกษตรกรรายย่อยเนี่ยแต่ถ้าเป็นยางพาราเนี่ยโอกาสที่จะจับเงินหมื่นเงินแสนเนี่ยสำหรับครอบครัวเล็กๆนะที่มีสวนยางห้าไร่สิบไร่เนี่ยเป็นไปได้ครับในปีหนึ่งที่จะเห็นเงินแสนเพราะฉะนั้นแต่ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยในปีหน้าเนี่ยผมคิดว่าเกษตรกรกลุ่มแรกที่ได้กรีดยางในโครงการล้านไร่เนี่ยความเป็นอยู่ต้องดีขึ้นแน่นอนครับ
สุดท้ายนี้ท่านประธานมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรหรือชาวสวนยางไหม
คือที่ผมอยากจะฝากก็คือทางเป็นห่วงมากที่สุดก็คือพี่น้องภาคอีสานเพราะถือว่าเป็นเกษตรกรกลุ่มใหม่ที่มาทำเรื่องยางนะครับถึงอาจจะมีบางท่านที่เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วแต่ส่วนใหญ่เนี่ยยังเป็นคนที่ยังขาดขาดความรู้ขาดในเรื่องของ อะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับการผลิตกระบวนการผลิตยางให้ได้คุณภาพนะครับเพราะฉะนั้น สำคัญที่สุดคือ เรื่องของ ความโตของต้นนะอยากจะฝากพี่น้องอีสานว่าถ้ามันไม่ได้สี่สิบห้าเซนเนี่ยอย่าไปกรีดเลยครับถึงแม้ว่าอายุมันจะเจ็ดปีแต่ถ้าเส้นรอบวงมันไม่ได้สี่สิบห้าเซนขึ้นไปนะครับที่ระยะเมตรห้าสิบเนี่ย เราไม่ควรที่จะไปกรีดมันเว้นไว้ก่อนเลือกกรีดเฉพาะต้นที่มันกรีดได้นะครับเพราะว่าการที่เราจะต้องเสียเวลาโค่นแล้วไปปลูกใหม่อีกรอบนึงเนี่ยไม่มีประโยชน์ครับ นะครับเรายางเนี่ยมันอยู่กับเราได้ตั้ง สี่สิบห้าสิบ ปีถ้าเราดูแลดีๆเพราะนั้นเราไปเลือกต้นที่มันสมบูรณ์เรากรีดแล้วก็ให้ปุ๋ยนะครับเคมีร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย ดูแลมันนิดนึงมันอยู่กับเรานานมากจนชั่วชั่วชีวิตเลยก็ได้ครับ
ครับผม ครับผม คุณผู้ชมครับนั่นก็คือคำแนะนำจากผู้ที่คร่ำหวอดกับวงการยางพารามาทั้งชีวิตนะครับนั่นก็คือประธานชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนยางพาราแห่งประเทศไทยนะครับคุณ perk lertwangpong นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่เกียรติกับทางรายการครับ
ครับครับท่านครับสวัสดีครับ